คะเข้าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้สวยงามนะคะ พอเราเข้าเสร็จแล้วเราเอาไปแช่น้ำนะคะ ค้างคืนหรือครึ่งวันหรือหนึ่งวันได้ยิ่งดี ใบตองจะอมน้ำและจะอยู่นานที่สุดไม่เหี่ยวนะคะ วิธีการเข้าช่อ ถ้ามีถ้าเราม้วนตัวมีอกมีเอวมีสะโพกทุกตัว ช่อเนี่ยจะเด้งสวยแล้วนิ้วนี่จะติดกันเลยนะคะ พอเราเราไปแช่น้ำเนี่ยช่อเนี่ยจะแน่นหนา ไม่ต้องใช้ลวดมามามาดามโค้งอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะสวยงามตามธรรมชาติค่ะ นี่คือการเข้าช่อวิธีแบบโบราณนะคะอ่าเราม้วนเอาม้วนพี่ปานจะม้วนตัวให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่านี่นะคะสี่สิบห้าองศา มือเนี้ยจับให้มั่น นี่นะคะ น่ะ จับให้มันอืมเห็นไหม มีอกมีเอวมีสะโพกเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราม้วน แล้วตัวจะต้องเด้งๆอูมๆอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วเราวิธีเข้าช่อดูตัวที่ใหญ่ที่สุดอ่า ตัวที่หนึ่งตัวที่สองใหญ่รองรองลงมา เม็ดอยู่ที่ โคนเม็ดแรกนะคะแล้วนุ่งผ้า การนุ่งผ้านะคะนี่โบราณ บายศรีโบราณนะคะอ่าเอาไว้ตรง เอวตรงสะโพกนะคะอ่าขวาทับซ้ายนะ ขวาทับซ้าย อืม อืม อืม